ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับผมช่างแบงค์ Firstcut barbershop นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมช่างแบงค์ตัวจริงนะครับผมท่านผู้ชมไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะครับผม ทรงผมที่ผมตัดเนี่ยก็คือว่ามัน จะถามว่าคิดผิดไหมก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะคิดผิด หรือว่าถ้าใครนะครับผมเห็นว่า ทรงผมทรงนี้โอเคกับผมไม่เหมาะกับผมไหมก็คอมเมนต์ได้เลยก็ผมจะแบบว่ามันแบบขี้เหร่มันอะไรเงี้ยได้หมดเลยผมรับได้หมดเลยไม่ต้องซีเรียสนะครับเอาเต็มที่ได้เลยครับผม <laughs> ก็โอเคครับผมวันนี้ก็มาตอบคำถามนะครับผมก็ มีคนนะครับผมทักเข้าไปถามผมเยอะมากนะครับผมว่ามี ตัวอุปกรณ์แบตเตอรี่อะไรพวกนี้จำหน่ายไหมหรือว่ามีแนะนำให้ไหมนะผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับผมตอนนี้นะผมเราก็มีจำหน่ายแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ add ไลน์ผมมาได้ ID Line bank.firstcut นะครับผม first นะครับผมแล้วก็ Facebook นะครับผม firstcut barbershop นะครับผมหรือว่า เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0903584491 สามารถ ทักหรือว่ามาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสำหรับโมเดลแรกนะผมเป็นตัว Sunmi 808A นะครับก็จะมีสีบรอนซ์สีแดงสีเทานะครับผมในส่วนของตัวสีทองเขาก็แบบว่าเป็นแบบว่าแบบหรูหรานะครับผมแบบสีแดงก็แดงแบบโครเมียมแดงแบบหรูๆนะครับสีบรอนซ์นี่ก็เป็นแบบสีบรอนซ์ที่แบบว่าหรูหรามาเห่านะครับผมแบบที่แบบ ถือว่าโอเคนะครับผมเคยใช้นะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่โอ้โหไม่ได้ หนีจากพี่ใหญ่หรือว่าแบบรุ่นท็อปๆเลยนะผมไม่ได้ขี้เหร่มากขนาดนั้นในราคาหลักร้อยนะผมอันนี้คือประสบการณ์ที่ผมใช้งานจริงแล้วก็เพื่อนๆช่างตัดผมผมเนี่ยเคยใช้งานมาก็ถือว่าโอเคนะเหมาะสำหรับช่างใหม่แล้วก็ช่างมืออาชีพได้เลยนะครับผมหรือว่าคุณแม่บ้านนะครับผมอยากไปตัดให้คุณสามีหรือว่าไปตัดให้ลูกๆที่บ้านนะครับผมอันนี้ราคาย่อมเยามากไม่ถึงหลักพันนะครับอยู่ที่หลักร้อยนะอันนี้ก็คือตัวที่1นะครับต่อมานะครับผมตัวที่2ก็จะเป็นตัว Sunmi เหมือนกันแต่เป็นโมเดล818นะครับผมตอนนี้ก็มีเป็นสีเงินนะครับผมกับสีทองแบบโครเมียมแบบทองแบบเงาๆนะครับผมเงินแบบโอ้ถือว่าหรูหราหมาเห่านะครับ ความเร็วความแรงก็คล้ายๆกันนะครับผมอยู่ที่ว่าใครชอบแบบลักษณะแบบไหนแบบไหนมันดูดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็ไปดูรายละเอียดกันได้แล้วหรือว่าสอบถามผมมาได้นะผมในเพจในเฟซในอะไรอย่างนี้สอบถามมาได้ในช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ราคาถือว่าน่ารักเหมือนเดิมนะผมไม่ถึงหลักพันนะครับอยู่ที่หลักร้อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวที่2ที่จะแนะนำนะครับผม ต่อมานะครับผมตัวที่3นะผมก็จะเป็น เคมี่นะครับผมเคมี่ตัวโมเดล 706C นะครับผมหรือว่า 706Z หรือว่าตัวแดงๆนะครับผมที่เราเคยเห็นกันแบบโอ้โหในที่แบบว่าช่างตัดผมช่างใหม่เนี่ย ถือว่าเป็นตัวที่แบบยอดฮิตมากนะครับผมแดงเถือกเลยนะครับผมเป็นตัวที่ ถามว่ามันใช้ดีนะครับผมมันถือว่าทนเลยนะครับผมเคย เห็นลูกศิษย์คนหนึ่งผมใช้ก็ถือว่า นานนะครับผมมันไม่ได้พังง่ายๆนะครับผมแล้วก็ ถือว่าราคานี้ไม่ถึงหลักร้อยนะครับผมราคาค่อนข้างที่จะน่ารักกว่าที่แนะนำมาเมื่อกี้ แล้วก็มันสามารถหาเงินให้ได้นะผมในราคาที่ไม่ถึง หลักพันนะครับมันอยู่ที่หลักร้อย เป็นตัวยอดฮิตอีกตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้นะผมสำหรับตัวนี้นะครับ ต่อมานะผมก็จะเป็นตัวกันขอบนะผมของเคมี่เหมือนกันนะครับผมเคมี่ตัวนี้เป็นโมเดล 1949 นะครับผมเป็นตัวที่แบบเหมือนแบบคลาสสิกมากเลยเพราะว่า ถามว่าตัวนี้ใช้ดีไหมตัวนี้ผมยังใช้อยู่นะครับผมทุกวันนี้ผมยังใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นการแกะลายแกะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเพราะว่า แกะลายจนแบบลายแบบยากๆจนแบบ โอ้โหใช้ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ยังแบตไม่หมดนะผมยังใช้ได้ต่อนะครับผมอันนี้ถือว่าทนมากประสบการณ์ผมเองผมยังใช้อยู่ตัวนี้แนะนำให้นะครับผมตัวกันขอบนะครับตอนนี้ก็ถือประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมต่อมาก็จะเป็นตัวเคมี่ตัวนี้นะครับผมโมเดล 5017 นะครับผมเป็นตัวแบบว่าในตำนานมากนะครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยุคไหนๆนะครับผมเขาก็ยังแล่นอยู่ในวงการตัดผมนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ยอดฮิตมากนะครับผมเป็นต้องถามว่ามันเป็นตัวกันขอบที่มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงแล้วก็มีความยาวนะครับผมมันกึ่งแบตเตอรี่ตัดผม นะครับผมหรือว่ากึ่งตัวกันขอบนะครับผมมันค่อนข้างที่ใหญ่นิดนึงแล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องที่แรงมาก สามารถเอาไปตัดผมได้ด้วยนะครับผมหรือว่ากันขอบเอาจริงๆคือตัวเดียวจบนะครับผมราคานี่ถือว่าแบบ น่ารักเหมือนเดิมนะครับผมที่ผมแนะนำมานี่แบบราคาย่อมเยามากเลยราคาไม่ถึงหลักพันนะครับอยู่ที่หลักร้อยเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าในตำนานนะผมต้องบอกว่า I am legend ได้เลยข้าคือตำนานได้เลยเพราะว่ามันอยู่มาหลายปีแล้วนะครับผมที่โลดแล่นในวงการตัดผมผมเห็นมาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็แนะนำให้นะครับผมถือว่าใช้งานดีนะครับต่อมาก็เป็นของเคมี่นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวยอดนิยมเหมือนกันก็อันนี้ก็เป็นตัวโกนหนวดนะครับผมก็เป็นโมเดล 11102 นะครับผมเป็นโมเดลที่โอ้โหผมไปใช้ครั้งแรกผมยังตกใจเลยว่ามันแรงนะครับผมถือว่าโกนหนวดได้ดีมากนะครับผมเป็นเครื่องที่แรงมากแรงจนแบบว่า <laughs> แรงจริงๆอันนี้ต้องลองไปใช้จริงๆครับผมนี่ถือว่าแรงมากจากประสบการณ์ผมนะครับผมเคยไปใช้แล้วก็เพื่อนๆช่างตัดผมที่ผม ถามมาก็ถือว่าโอเคนะทุกวันนี้ก็ยังดีนะผมสามารถโกนหนวดแล้วก็ไล่เฟดได้อะไรประมาณนี้ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าราคาไม่ถึงหลักพันนะครับผมอยู่ที่หลักร้อยอีกแล้วนะครับ ทุกอย่างที่ผมแนะนำมาไม่ถึงหลักพันเลยอันนี้ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยานะครับผมก็อย่าลืม ถ้าสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาทางเฟซทางไลน์ผมได้นะครับผมหรือว่าช่องทางการติดต่อมาได้สอบถามผมได้นะครับผม ก็นะครับผมสำหรับที่ผมแนะนำมานะครับผมเป็นคำถามนะครับผมมาตอบคำถามสำหรับ ที่ใครมาถามผมนะครับผมว่ามีอุปกรณ์ไหมตอนนี้ร้านเรามีแล้วนะครับผมเป็นอุปกรณ์สำหรับช่างตัดผมชายนะครับผมครบวงจรเลยตอนนี้มีผ้าคลุมตัดผมมีพวกแปรงปัดมีแบตเตอเลี่ยนนะครับผมมีทุกอย่างเลยสำหรับตัดผมชายนะผมมีกรรไกรมีอะไรประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็ อย่าลืมนะครับผมแอดไลน์ผมมาได้ที่ bank.firstcut นะครับผมหรือว่า Facebook firstcut barbershop นะครับผมแล้วก็เบอร์โทร 0903584491 กันได้นะผมวันนี้ก็มาแนะนำอุปกรณ์ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ